นี่คือยุคของการเปลี่ยนแปลง คุณพร้อมจะก้าวสู่อนาคตหรือยัง โลกของเรากำลังถูกทำลาย เจอศึกรอบด้าน ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะต้องร่วมมือกันเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืน งานที่ทำให้คุณคว้าโอกาสได้เรียนรู้วิธีการขับเคลื่อนธุรกิจสู่ Net Zero พลิกโฉมธุรกิจสู่ยุคแห่งการเติบโตอย่างยั่งยืน ก้าวสู่ความสำเร็จได้จริง อย่าพลาดพบกับ Exhibition และบูธกิจกรรมมากมาย พร้อมลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษ กรุงเทพธุรกิจ Sustainability Forum สองพันยี่สิบห้า Synergizing for Driving Business พบกับสุดยอดวิทยากร เปิดวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ และแนวทางปฏิบัติได้จริงจากนักธุรกิจ นักลงทุน ผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายอุตสาหกรรมระดับประเทศ ทุกการเปลี่ยนแปลงสามารถสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เหนือกว่าคู่แข่ง นี่คือโอกาสของธุรกิจไม่ใช่แค่การช่วยโลก แต่เพื่อผลกำไรที่แท้จริง สำรองที่นั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกบิสนิวส์ ดอท คอม สแลช ซัสเทนเนบิลิตี้ สองพันยี่สิบห้า พบกันวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ พารากอนฮอลล์สยามพารากอน สนับสนุนโดย